พี่น้องเฮาก็ขอเชิญมานั่งครับเชิญมานั่งที่เก้าอี้
เดือนสี่ขึ้นเป็นบุญใหญ่ไทยอีสาน
ที่ยืนอยู่ตามเรียบร้อยทาง
สืบทอดมายาวนาน 2,000 ปีเลยแล้ว
ต่างๆก็เชิญเข้าที่เข้าทาง
ยึดตามแนวคำเว้าพระอาจารย์บอกเล่า
สำหรับเรียบร้อยเฮาก็ได้ประกอบพิธีตาม
ถึงเรื่องราวพระพุทธเจ้าก่อนสิเข้าสู่นิพพาน ว่าชาติสุดท้ายนั้นพระองค์เกิดเป็นกษัตริย์ปกครองรัฐสีพีอยู่อินเดียโบราณพุน เพิ่นใจบุญท่านให้คนไปขอบ่ขี้ถี่เงินคำมีมากล้นท่านจนเกลี้ยงแม่นบ่ยั่ง จนประคั่งแปนแห่งงัวคุ้ยเกี่ยงคอกสร้างและมาท่านสิ้นคูโต ชาวเมืองโมโหรายไล่หนีไปอยู่ป่าพระองค์ผ้ามัดซี่อุ้มลูกน้อยหนีไปซ่อนอยู่ป่าเขา นับแต่พระบาทเจ้าออกจากสีพี่ฝนบ่ตก7 ปีเฮ็ดหน้ากะบ่ได้ เมฆฝนไหลมาแล้วเวิ้นไปตกหม่องไหมฝูงงัวคุ้ยสร้างมาเหงาหง่อยมันจอยผอม เศร้าเมืองตอมใจเศร้าโศกันจนอิดอ่อนบ่เห็นบอนแก่ได้ให้ห้องกองน้ำตา จึงพากันไปเฝ้าองค์สนชัยให้เพิ่นซอยเซิ้นพระเวทกับหลานน้อยมัดซี่พร้อมแม่นตาวคืน พอสนชัยฝืนบ่ได้แต่ดีใจสุดจะก้าวที่ชาวเมืองอภัยให้ลูกไส้ไทยได้ตาวคืน จึงมีบัญชาให้ไพพ้นศรีพิราชพากันยุรญาตขึ้นเขาวงกฏพร้อมแม่นกล่าวขอ พอพระเวทฝืนบ่ได้ต้องล่าเพศพระฤาษีพาลูกน้อยกับมัดซี่แม่นตาวขึ้นเมืองบาน อัศจรรย์เกิดขึ้นท้องฟ้ามืดมั่วฝนชลท่าลิ้นตกเป็นละอองไอน้ำยามตกถือกเสือผ่าบ่เปียกเลยจากน้อยฝนตกคอย7 มือจังฟ้าแจ้งแม่นดังเดิม ฝนฟ้าเริ่มปกติคือก่อนเก่าเศร้าหน้าได้ขายเข่าเศร้าพ่อค้าอยู่สบาย เศร้าเมืองมีเงินใส่หมูเสนาหาเงินง่ายคนว่างงานมีรายได้คนบอดใบกะเลาหาย ชาวอีสานทั้งหลายได้ฟังเรื่องเล่าวพระบอกกล่าวจึงได้เอาเรื่องนี้มาเป็นต้นก่อบุญ หนุนน้ำให้ฝนตกมาทุกหนแห่งอีสานเคยแห้งแล้งเกิดฝนฟ้าแม่นซุ่มเย็น เป็นประเพณีทรงให้ไทยอีสานสืบต่อพ่อฮอดเดือนสี่ขึ้น บุญพระเวทเริ่มแม่นทั่วแดนสแล้วพี่น้องเอ่ย